สวัสดีเช้าวันพุธที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ อยู่กับ Daily Wealth Podcast ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวข่าวของคุณคลังสหรัฐเจเน็ตเยเลนนะคะ ที่ออกมายอมรับถึงอัตราของดอกเบี้ย ว่าจะต้องมีการปรับตัวขึ้น เพื่อที่จะลดความร้อนแรงของเศรษฐกิจค่ะ โดยที่คุณเจเน็ตเยเลนนะคะ เขาก็เปิดเผยในงานสัมมนาของนิตยสาร The Atlantic นะคะ ว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมีความจำเป็นต้องปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อไม่ให้เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยร้อนแรงจนเกินไป จากมาตรการของการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ โดยที่คุณเจเน็ตเยเลนก็บอกว่าอาจจะต้องมีการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยจะไม่ร้อนแรงจนเกินไป แม้ว่ามาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ไม่ได้มีวงเงินที่มากนัก ถ้าเทียบกับมูลค่าเศรษฐกิจทั้งประเทศนะคะ โดยที่เขาก็มองว่าก็คือถึงแม้ว่าที่มีมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยร้อนแรง แต่ว่าก็จำเป็นต้องมีนะคะ เพื่อให้แข่งขันกับประเทศอื่นๆได้ค่ะโดยที่ถ้าเราดูย้อนไปนะคะ ตั้งแต่ที่โควิด สิบเก้า เริ่มแพร่ระบาดในเดือนมีนาปีที่แล้วเนี่ย สภาคองเกรสเขาก็มีการจัดสรรงบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจไปแล้วนะคะ ประมาณ ห้าจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณโจไบเดนก็ได้พยายามผลักดันมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงินสูงมากๆของเขานะคะ เพื่อที่จะเยียวยาชาวสหรัฐที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ขณะที่การเพิ่มการจ้างงานแล้วก็การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานก็มีขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย แต่ดูเหมือนว่า NASDAQ จะไม่ได้คิดแบบนั้นค่ะ เพราะว่ามีการลงดิ่งไปกว่า หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะ NASDAQ นะคะ ก็ปิดที่ระดับ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบสามจุดห้า จุดลดลงไป สองร้อย กว่าจุดเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่ามีการเทขายหุ้นกลุ่มเทคนะคะ ที่อ่อนไหวต่ออัตราดอกเบี้ย หลังจากที่มีข่าวคราวของคุณคลังสหรัฐเนี่ย แสดงความเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจำเป็นต้องปรับเพิ่มขึ้นเพื่อไม่ให้ร้อนแรงจนเกินไปในเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ขณะที่ดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กก็ปิดบวกเล็กน้อยค่ะ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยปิดที่ระดับ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสามจุดศูนย์สาม จุดฝั่งของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่ะ ก็ปิดที่ระดับ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดหกหก จุดนะคะ ลดลงมา ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องจับตาดูข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐในสัปดาห์นี้ รวมไปถึงตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนเมษายนด้วยนะคะ ส่วนฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็มีการปิดตลาดนะคะ ที่ระดับ สี่ร้อยสามสิบสามจุดหกห้า จุดลดลงมา หนึ่งจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยถูกกดดันจากหุ้นกลุ่มเทคที่ร่วงลงรุนแรงนับตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามีการเทขายทำกำไรตามหุ้นกลุ่มเทคที่ร่วงลงในตลาดหุ้นสหรัฐนั่นเอง ฝั่งของเอเชียบ้านเรานะคะ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยมีการปิดทำการเนื่องในวันสีเขียว Greenery Day นะคะ ส่วนฝั่งของตลาดหุ้นจีนก็ปิดทำการเนื่องในวันแรงงานค่ะ แต่ห้างเซ็งนะคะไม่ปิดแล้วก็ปิดบวกเพิ่มขึ้นมาเกือบ สองร้อย จุดเลยทีเดียวนะคะ ที่ระดับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ จุดนะคะ โดยที่หุ้นกลุ่มพลังงานเนี่ยนำตลาดนะคะ ท่ามกลางการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ขณะที่ประเทศทั่วโลกก็เริ่มมีการปรับเปิดเศรษฐกิจขึ้นอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ และฝั่งของเซ็นเซ็กเนี่ยก็มีการปิดร่วงลงไป สี่ร้อยหกสิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง จุดนะคะ เกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เพราะว่าจำนวนของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็ผู้ป่วยต่างๆในอินเดียเนี่ยพุ่งทะลักหลัก ยี่สิบ ล้านรายแล้ว โดยปิดตลาดนะคะ ที่ระดับ สี่หมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบสามจุดห้าหนึ่ง จุดค่ะ ฝั่งของตลาดหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์นะคะ ก็ปิดลบไป เจ็ดจุดสามสาม จุดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสามจุดหนึ่งสาม จุดนะคะ ก็เนื่องจากมีความกังวลในเรื่องของ จำนวนของผู้ป่วยไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงของการหยุดยาวด้วย เมื่อวันศุกร์ที่ สามสิบ เมษายนก็เลยมีการปิดนะคะ มีการเทขายกำไร มีการเอ่อเทขายออกบางส่วนเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนะคะ แล้วอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องติดตามในเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้ออย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ ฝั่งของสินค้าโภคภัณฑ์ค่ะ น้ำมันดิบนะคะ ก็ปิดบวกไป หนึ่งจุดสอง ดอลลาร์นะคะ หรือ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ หกสิบห้าจุดหกเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเมื่อคืนนี้ค่ะ เพราะว่าได้รับแรงหนุนจากข่าวสหรัฐและก็ยุโรปนะคะ แล้วนักลงทุนก็เลยคาดหวังว่าความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยจะมีการฟื้นตัวขึ้นค่ะ ส่วนฝั่งของทองคำนะคะ ก็มีการร่วงลงไป ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์ต่อออนซ์ เพราะว่าได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะ กลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้นะคะ ระยะสั้นอาจจะยังถูกกดดันจากความไม่แน่นอนต่างๆ แต่เรายังคงมองนะคะว่าการฟื้นตัวแล้วก็ในเรื่องราวของนโยบายทางด้านการเงินการคลังต่างๆเนี่ยก็ยังสนับสนุนการฟื้นตัวอย่างเต็มที่ แม้ว่าอาจจะยังคงมีความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องนะคะ เรายังคงแนะนำให้ลงทุนในกองทุนหลักสำหรับ Core Portfolio อย่างกองทุน วัน ยู จี จี และ Principal เอ พี ดี ไอ รวมไปถึงกองทุน เค เอฟ เอส Tech นะคะ ที่เน้นลงทุนในกลุ่มของเทคโนโลยีแต่เป็นการไม่กระจุกตัวนะคะ ขณะที่หุ้นกลุ่มดังกล่าวก็ยังได้รับการ ฟื้นตัวจากเศรษฐกิจเนี่ยก็เป็นผลดีต่อหุ้นกลุ่มนี้นะคะ ส่วนกองทุนที่ลงทุนในจีน เช่น เค เอฟ เอ China แล้วก็ M China เนี่ยก็ยังแนะนำนะคะให้ Buy on Dip เมื่อมีการปรับตัวลดลงสำหรับการลงทุนในระยะ สามถึงหก เดือนข้างหน้าค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Daily View Podcast ประจำวันนี้ สวัสดีค่ะ